สวัสดีค่ะ มาพ้อกันในคลิปนี้เนาะยายอุ๋ยสิมาเปิดกล่องช็อกโกแลตนะคะ ที่ยายอุ๋ยได้รับ ของขวัญคริสต์มาสเนาะ ก็คือปีนี้ได้รับ ช็อกโกแลตหลายกล่องมากๆนะคะ กล่องนี้ก็เป็นกล่องใหญ่นะคะ พิเศษแล้วก็มี รสชาติแบบหลายรสชาตินะคะ มีรสชาติแบบร่วมนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เปิดออกมาก็สิมีแบบรูปแบบของ รสต่างๆนะคะก็สิมีแบบคาราเมล มีรสผลไม้ มีรส คล้ายๆช็อกโกแลตขาว ช็อกโกแลตดำนะคะ แล้วก็สิมีสอดไส้นู่นนี่นั่น เป็นครีมผลไม้นะคะ เปิดมาก็สิเป็นกล่องประมาณนี้ กล่องนี้สิมีอยู่2ชั้นนะคะ อันนั้นกินไปแล้วนะคะ ก็คือ รสชาติแซ่บนะคะยายอุ๋ยสิมาเปิดให้เบิ่งนะคะ มื้อที่2นะคะ มื้อที่2หลังจาก เปิดกล่องช็อกโกแลตแล้ว มื้อที่2เกิดอีหยังขึ้นนะคะ มาเบิ่งว่ามื้อที่2สิเป็นจั่งใด มื้อที่2เหลือแต่กล่อง เหลือแต่กล่องค่ะ แฟนกับเจ๊อุ๋ยนี่แหละพากันกินนะคะ ก็สิกินกับเวลากินกับกาแฟเนาะ กินกับกาแฟกินกับหยังนี่ล่ะ ความอ้วนบังเกิดเลย แต่ว่ากล่องหนึ่งก็สิมี2ชั้นนะคะ2ชั้นจะเป็น2ชั้น แต่ว่าอีกชั้นหนึ่งก็ เกือบเบิดแล้วนะคะ เกือบเบิดแล้วนะคะ ก็เหลืออยู่บ่หลายแล้วนะคะ เบิดไปหลาย <laughs> เบิดไปหลายหลายก้อนเลยนะคะ ยายอุ๋ยสิมากินก็คือประมาณนี้นะคะ ตัวนี้สิเป็น คาราเมลนะคะ เป็นคาราเมลเนาะ สิเป็นตัวคาราเมลนะคะ สิมีคาราเมล มี อย่างนะคะ มีอยู่ทั้งหมด6รสนะคะ ทั้งหมด6รสนะคะ ในกล่องหนึ่งเนาะ เพิ่นก็สิสลับกันเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดงามเนาะ ลายแต่ละลายแต่ละอย่างลวดลายงามของแต่ละก้อนของช็อกโกแลตนะคะ ตัวนี้สิเป็นคาราเมลนะคะยายอุ๋ยมักนะคะ รสชาติสิออก หวานๆคาราเมลนะคะยายอุ๋ยสิมักตัวนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ของขวัญคริสต์มาสเฮ็ดให้ยายอุ๋ยอ้วน 1อัตรานะคะ เอามาชมเอามาให้เบิ่งซื่อนะคะ ให้น้ำลายไหลนะคะ ขอบคุณหลายๆที่ตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ